นายวิษณุระบุ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะไปต่อหรือหยุดเป็นอำนาจตัดสินใจของรัฐบาลชุดใหม่ นายวิษณุเครืองามผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย กล่าวถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยระบุว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะต้องพิจารณาต่อ จะหยุดก็ได้ เปลี่ยนแปลงก็ได้ หรือเดินหน้าต่อก็ได้ เพราะถือว่าเป็นคนละรัฐบาลกัน ซึ่งจะต้องแถลงนโยบายใหม่ต่อรัฐสภาด้วย
ไม่มีความเห็นในเรื่องว่าควรหรือไม่ควร ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลชุดใหม่จะต้องพิจารณาต่อไป
โดยหลักการแล้วอะตามข้อกฎหมาย
ไม่มันไม่มีหลักการเป็นเรื่องรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งเขามีอำนาจเป็น
แต่แต่ถ้าเกิดว่าจะหยุดก็หยุดได้ใช่ไหมคะ
ได้ หยุดก็ได้เปลี่ยนแปลงก็ได้เดินต่อก็ได้ เพราะว่าเป็นคนละรัฐบาลกันรัฐบาลนายกเศรษฐาเป็นรัฐบาลชุดที่หกสิบสาม ชุดนี้เป็นชุดใหม่เป็นชุดที่หกสิบสี่ เราก็ต้องแถลงนโยบายใหม่ต่อสภาด้วย
ค่ะ
เราต้องคอยดูในนโยบายที่แถลงต่อสภาว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้หรือเปล่า